เมตตาหรือมึงถูกใจมึงอ่ะ มึงต้องดูดีๆ คำว่าเมตตาเนี่ย เมตตาเพราะมึงเมตตาละทำให้พระเสียอยู่เนี่ย กูจะบอกให้ ทำให้แบบบันยะบันยังไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย จริงไหม เออ มึงเห็นไหมพระอยู่แถวๆ เนี่ย อะไรนะ ช่องเม็กเนี่ย ไปบิณฑบาตแต่เช้า บ่ายโมงแล้วยังไม่เลิกบิณฑบาตเลย แต่บิณฑบาตไม่ได้บิณฑบาตเอาข้าวนะ เอาแต่เงิน จริง จนตำรวจจับ แต่พระบางองค์บิณฑบาตถึง 3 ทุ่มยังไม่จับเลยในกรุงเทพฯ เข้าใจไหม มันผิดวิสัยไหมล่ะ แต่คนก็เห็นดีเห็นงามไหมล่ะ มึงไปแตะได้ไหมล่ะ จริงไหม ก็มันพอใจอ่ะ จริงไหม เราจะไปทำอะไรได้ ก็ทำก็ทำไปสิ แต่สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าไม่สอน หลวงตาไม่ทำเด็ดขาด จะบอกให้ เพราะหลวงตาไม่ได้บวชมาหาเงิน จริง บวชมาหาธรรมะ ตามมีตามเกิด ตามวาสนานิสัยตัวเองมี มีไม่มีก็ช่างหัวมัน